สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Roleplay Republic นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนในการใช้ HouseMenu ครับ แล้วก็การแต่งบ้านเนี่ย อย่างแรกนะฮะก็ต้องรู้จักคำสั่งในการแต่งบ้านก่อนนะฮะ ก็คือ HouseMenu H U H O U E S E อ่ะแล้วก็เมนู ตัว M จะเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะครับ ตัว M เป็นตัวใหญ่ตัวเดียวเท่านั้น เข้ามานะครับก็จะเป็นในหน้าต่างของ HouseMenu เลย ตรงนี้นะครับจะเป็น Key Management ก็คือเป็นกุญแจบ้านนะครับ เราสามารถ gift กุญแจบ้านให้คนอื่นได้ ถ้าเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะ อันนี้คุณแจ็คสันอีวานสันก็คือคุณแจ็คสันเป็นเจ้าของบ้านนี้ อ่า ผมกำลังผ่อนเขาอยู่ อ่า ตรงนี้ก็เป็นแบบเพิ่มกุญแจบ้าน แต่ต้องเป็นเจ้าของบ้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็สมมติจะลบรายชื่อคนนั้นออกจากบ้านก็คือ ให้เขามาหน้า ให้เขามาหน้าประตู มาอยู่ตรงประตูฮะ ถ้าจะเอาเข้าก็กด add แล้วก็จะมีรายชื่อคนที่อยู่หน้าประตูกับเราฮะ ส่วนถ้าจะเอาออก จะเอาออกก็คลิกไปที่รายชื่อเลยครับ แล้วก็กดเนี่ย Are you sure you want to delete this key? คุณแน่ใจไหมที่จะลบกุญแจ ก็โอเค accept ไป อ่า คนชื่อนั้นก็จะออกไปฮะ ก็เป็นแบบนี้ อ่ะ ต่อมา อ่ะ มาดูในตรงส่วนตรงข้างขวาก่อน security อ่ะ เป็น property upgrade ใช่ไหม ก็คือเป็นแบบอัปเกรดบ้าน อัปเกรดอะไรได้มั่ง security ก็คือแบบว่าสมมติว่าเราโดนงัดบ้านเราจะเขาจะเรียกตำรวจให้เราอย่างเงี้ย จะมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ แล้วก็จะเป็น security camera ก็คือเป็นกล้องวงจรปิด แล้วก็เป็นตัวของเซ็นเซอร์แบบว่าตรวจจับว่าใครมีปืนเข้ามาไหมอย่างเงี้ย ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นตู้เซฟครับ ตู้เซฟเพิ่ม เพราะว่า อ่ะ มาอยู่ส่วนตรงนี้ต่อเพราะว่าตู้เซฟเนี่ยสามารถวางไว้ในบ้านหนึ่งวางได้ที่เดียว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพิ่มได้หรือเปล่า แต่ในบ้านเนี้ยวางได้ที่เดียวครับ คือจะวางตู้เซฟไว้ตรงไหน ก็วางไว้ตรงนั้นเลย ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ กดทีหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยน แต่ของในตู้เซฟเก่าจะหาย แล้วก็ อืม มันก็จะหายแบบจุดตำแหน่งการวางก็จะหายไป มันแบบเป็นการย้าย ไม่สามารถวางหลายที่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซต ตัวเซตที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็คือมือเหมือนตู้เซฟเลย วางตรงไหนคือวางตรงนั้น ไม่สามารถวางหลายที่ได้ แต่สามารถแบบเปลี่ยนที่วางได้อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น door lock เนี่ยคือแบบบ้านล็อกอยู่ กด unlock ให้คนอื่นเข้าได้อะไรเงี้ย เป็นล็อกบ้าน อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ออกเนี่ยโอเค มาถึงตรงนี้ ส่วนที่ผมจะมาสอนในวันนี้ เข้าเรื่องหลักเลยแล้วกัน ก็คือเป็นการแต่งบ้าน กดเข้าไป อ่ะ กดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็รอ รอสักครู่ รอมันโหลด อ่ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เมนูแต่งบ้านนะครับ ก็จะเหมือนใน The Sims เลย ใครที่เล่น The Sims ก็ น่าจะคุ้นตากันดีนะฮะ อ่ะ เนี่ยผมขยับ กล้องผมมันแพนมาอยู่ตรงนี้ ถ้าขยับกล้องทำไง เอฟ หก ครับ เอฟ หก แล้วมันสามารถขยับได้ ดับเบิลยู เอส ดี ก็เป็นการหมุน แล้วก็เป็น คิว อี เป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะฮะ ก็หันไปที่เราที่อยากแต่งเลย อ่าฮะ แล้วก็กด เอฟ หก เหมือนเดิมครับ เพื่อเอาเมาส์ขึ้นมา ไม่ใช่สิ เพื่อใช้เมาส์ได้ แล้วก็กดไปที่ เนี่ย ก็จะเป็นแบบว่า ของต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นห้องครัว ส่วนนี้ก็จะเป็น บาสรูม ก็แบบห้องอาบน้ำ ห้องนอน ห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็นอกบ้านอะไรเงี้ย เราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของตรงไหนมาใส่ ก็ได้ครับ มันไม่ fix อะ สามารถเอาแบบของในห้องครัวมาแต่งนอกบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ มันไม่ fix ครับ ก็สามารถเลือกมันแค่ให้เลือกหมวดหมู่เฉยๆนะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ สำหรับที่แบบคนหาไม่เจอหาของไม่เจอสามารถมาในตรงนี้ แล้วก็มา อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่เหมือนกันครับ หมวดหมู่กล้อง หมวดหมู่เตียง หมวดหมู่ตู้ โต๊ะ เก้าอี้ พุ่มไม้อย่างเงี้ย ในนี้ก็จะมี แต่ว่าใครไม่อยากเลือกเลยนะมันวุ่นวาย อ่ะ มาค่อยๆเลือกเลยดีก็ได้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราเคยแต่งเข้าไปครับ ก็คือเราเคยเอาอะไรลงในบ้าน มันก็จะอยู่มันอยู่ในนี้หมด อ่ะ ทีนี้ผมมาสอนการทำกันก่อนดีกว่า อ่ะ อย่างผมจะเอาเก้าอี้ เอาตัวนี้แล้วกัน เพื่อมาแบบว่ามาวางตรงนี้โล่ง อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมครับว่า เนี่ยปัญหาหลายๆคนเลยก็คือ เวลาเลื่อน เห็นไหม มันจะเลื่อนแบบ มันไม่ smooth มันตึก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 อย่างเงี้ยใช่ไหม เป็น smooth แล้วแบบมันหา มันจะเอาองศาที่เราแบบต้องการไม่ได้ หรือหมุน หมุนเช่นกัน เห็นไหม ตึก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  มันไม่ smooth หาองศาไม่ได้ แบบเราจะตั้งให้มันตรงไม่ได้ ทำไง อ่ะ ให้เรามาที่ฟันเฟืองครับ เห็นห้าหลอดนี่ไหม อ่ะ ผมอธิบายทีละหลอดเลยนะ หลอดแคมเมราคือความไวของกล้อง ก็คือเวลาเรากด เอฟ หก ปุ๊บ แล้วเราจะเลื่อนกล้องเนี้ย จะไวเท่าไหร่ Look X Look Speed X Look Speed Y ก็คือ ความไวความละเอียดของการแพนกล้องแบบว่าเรากดซ้ายขวาอย่างเงี้ย ในการแพนกล้องมันก็จะละเอียด อ่า แล้วก็ การแก้ปัญหาของตัวนี้ก็คืออยู่ในสองตัวล่างครับ move adjustment กับ rotate adjustment ก็คือเป็นการเลื่อนให้มัน smooth กับหมุนให้มัน smooth อย่างเงี้ย ให้กดปิดไปเลยฮะ ให้เลื่อนปิดไปเลย ข้างบนได้เลื่อนปิดก็ได้ไม่ไม่ไม่ปิดก็ได้ฮะ มันแล้วแต่คนเลย อ่ะแล้วทีนี้พอเราปิดแล้วเห็นไหมมันจะค่อยเลื่อนได้เลย แล้วบางคนปุ๊บเขาจะแบบเลื่อนเสร็จปุ๊บเขาจะกลับไปหน้าเดิมทำไง กดฟันเฟืองที่ที่เดิมครับ แล้วก็เนี่ยสามารถเลื่อนแบบละเอียดได้เลย จะเอาสูงเท่าไหร่ จะวางยังไง อ่ะ เดี๋ยวผม อ่ะ จัดให้ดู แล้วก็เลื่อนกล้องแพนกล้องไปได้ฮะ ปึ๊บ ดูซิ ตรงหรือเปล่า อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ พอเสร็จแล้วปึ๊บ ทำไงครับ พอเสร็จแล้วทำไง บางคนเขากดออกเลยปุ๊บ ของมันก็หายครับ มันไม่ save ให้กดนี้ครับ buy ใช้เงิน สิบ ดอลฮะ You are sure คุณต้องการ คุณแน่ใจนะว่าคุณต้องการในการซื้อไอเทมนี้ อ่ะ กด buy อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้เลย การแต่งบ้าน สำคัญเลยที่คนเขาทักเข้ามาถามผมเยอะมากๆเลยก็คือตัวตัวตัวนี้ ให้ปิดครับ ปิดปิดไปเลย ทุกการเข้ามาแต่งทุกครั้ง มาปิดทุกครั้งก่อนจะแต่งนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ คือในส่วนของการแก้ไขเฟอร์นิเจอร์ที่เรา ที่เราเคยเอามาลงแล้วนะฮะ แบบจะแก้ไขจะลบ จะแบบว่าจะเลื่อน จะหมุนอะไรมันยังไง เราเซฟมาแล้ว เราแบบอยากจะไปแก้ไขมันทำยังไง ไปที่กล่องครับ ไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนหาเฟอร์นิเจอร์ครับที่เราเคยตกแต่งไป เพื่อเอาไปแก้ไขนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาตัวไหนดี เอาเป็น เออ อ่ะ ตัวเตานี้แล้วกัน อ่ะ ตัวเป็นตัวนี้ อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเลย ผมอยากแบบอยากแก้ไขเลื่อน มันติดต้นไม้เกิน เลื่อนขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย อ่ะ ไปปุ๊บ อ่ะ นี่ให้มันอยู่แบบวัน center ตรงกลางเงี้ย อ่ะ โอเค ก็โอเคก็ทำได้ครับ แล้วก็กด save เลย แค่นั้น แค่นั้นเองจบแล้ว หรือถ้าแบบว่าอยาก อยากลบมันออกอะทำไง กด sell ขาย แล้วมันก็จะออกไปครับ แล้วก็ถ้าแบบว่าสมมติว่าในพื้นที่ตรงนั้น มีแบบว่า เนี่ย พวกมีเฟอร์นิเจอร์เยอะเกินไป มันเยอะจนแบบมันบัง อ่ะ สมมติ สมมตินะ สมมติไอ้ตัวนี้ สมมติไอ้โต๊ะตัวนี้ มันบังตัวนี้อยู่ ผมไม่สามารถกดโต๊ะตัวนี้ได้ ผมไม่สามารถกดเก้าอี้ตัวนี้ได้ แบบกดเข้าไปแก้ไขอะ ไม่สามารถกดเข้าไปได้อะ มันติดโต๊ะ กดติดโต๊ะเอ้ยปุ๊บใช่ไหม สมมติมันกดติดโต๊ะนะ แล้วก็หาครับ ว่ามันเป็นตัวไหน อ่ะ มาถึงก็หาโต๊ะ อ่ะ เรากดโต๊ะมันติดโต๊ะใช่ไหม กดเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้ ให้กดนี่ครับ place in stash มันอ่านว่าอะไร stash หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ ผมไม่แน่ใจ เหมือนเหมือนเป็นการซ่อนนะ เป็นการฮิต อ่ะ ซ่อน เห็นไหม มันจะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหนครับ มันแค่ซ่อนไว้ แล้วก็เรากดเก้าอี้นี้ได้ อ่า นั่นแหละ หรือถ้าแบบว่าในบางกรณีจะเล่นแบบว่าบทเก็บร้าน แบบทำร้านอย่างดีเลย มีเก้าอี้ มีอะไรเสร็จปุ๊บ บทเล่นบทเก็บเก็บร้าน พอเก็บร้านเสร็จปุ๊บ เราก็แบบมาไล่นั่งเอาเก้าอี้นี้ออก ไล่นั่งซ่อน ไม่ต้องไปนั่งลบอะแค่ซ่อนซ่อนซ่อนเนี่ย เห็นไหมเก้าอี้จะออกไปเนี่ย เห็นปะอ่ะ ปึ๊บ มีหมดปึ๊บ โอเค เนี่ย ไม่มีเก้าอี้ เก็บเก้าอี้แล้ว กด save ปุ๊บ แล้วต่อไปพอเราจะมาเปิดร้าน เราแค่มากดเก้าอี้ตัวที่เราซ่อนไปแล้วเราก็ take เนี่ย take from stash เนี่ย เอาเก้าอี้มันออกมาครับ แค่นั้นเอง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการแก้ไขของที่เราเคย ที่เราเคยเอามาใส่นะฮะ ก็ต่อไป ไม่ส่วนของตรงนี้มากดีกว่า ตรงนี้ค้นหาแบบว่าสมมติว่าเราอยากได้เฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ย เรามีเฟอร์นิเจอร์ที่คิดแล้ว เราเลือกไว้แล้วว่าอยากได้ตัวนี้ แต่เราแบบว่าหาพวกเนี่ยในนี้ไม่เจอในนี้ไม่เจอทำไง พิมพ์ครับ พิมพ์เข้าไป ไปหาใน จี ที เอ จี ที เอ วี ไอ ดี ก็ได้ครับ มันจะเป็นชื่อ Object เอาชื่อ Object มาใส่ ถ้ามันไม่มี ถ้าค้นหามันไม่มีจริงๆ ก็ เออ มันก็ไม่มีแหละ ก็เนี่ยครับ จากหาตัวอะไรอะอยากหาอะไรดีอะ table อ่ะ โต๊ะ อ่ะ เนี่ย เขียนย่อ table อ๋อ T T ตัว A ตัว A อ่ะ table เห็นไหม object ที่มันมีคำว่า table อยู่ใน อยู่ในตัวนั้นอ่ะ มันก็จะขึ้นขึ้นมานี่จริงโต๊ะมันเยอะกว่านี้ แต่อันอื่นมันน่าจะไม่มีคำว่า table โอเค อ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ model glass table เนี่ยจะเป็นตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆเลยการแต่ง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ก็กดออก กดตั้งค่า แล้วก็ใครที่แบบว่าไม่รู้ว่ามันตกแต่งไงก็นี่ครับ ตัว I มันคือ tutorial แบบเบื้องต้น ใช้เมาส์ เอฟ ห้า เปิดเปิดปิดเมาส์ เอฟ หก เป็นการ movement ดับเบิลยู เอส ดี เป็นการแบบ เป็นการ move ใน free mode อะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวมันจะบอกในเนี้ยเบื้องต้นในการใช้นะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยเลย แล้วก็มาในส่วนของ ในส่วนของสถานะของ แต่ละอย่างที่เป็นกล่องเนี้ยมันคืออะไร อ่ะอันนี้หลุดแป๊บนึง อ่ะ สถานะพวกเนี้ยคืออะไรก็คือ ถ้าเป็นกล่องก็คือ มันสามารถแบบว่า ในในตัวเนี้ยมันมีหลายโมเดล อ่ะ สมมติโต๊ะตัวนี้นะ อ่ะ แล้วเราให้เรามากดตัวนี้ปุ๊บ ไม่ได้ไม่ได้กด แค่เอาเมาส์มาทาบ อ่ะ แล้วก็กดโมเดลไปเนี่ย เห็นไหม จะเป็นโต๊ะแก้วเหมือนเดิมเนี่ยแค่จะเล็กลง อ่ะ อย่างนี้ปุ๊บ จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ จะเป็นตัวนี้ ก็ กดตัวนี้ปุ๊บ black blue ไว้อย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกได้ อันนี้หลุด อันนี้เป็นบั๊กอีกบั๊กหนึ่งนะ ก็คือมันชอบหลุด ต้องอดทนกันหน่อยนะ เพราะว่า ไม่รู้มันเป็นไรอะ่ะ เดี๋ยวฝากให้ พี่แอดมินเขาแก้ด้วยนะฮะ อ่ะ พอมาอย่างนี้ คุณจะเห็นว่าเมาส์ผมหายใช่ไหม เมาส์หายไปไหน ถ้าแบบคนไม่มีเมาส์อ่ะ กด เอฟ ห้า ครับ มันอาจจะไปติดเมนู erotic เมนูอยู่ แต่ก็พอได้เมาส์ปุ๊บก็กด เอ ส ซี ฮะ ต่อไปครับ สถานะสีเขียว สีเขียวคืออะไร สีเขียวคือ ถ้าสมมติว่าเราเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางแล้วเนี่ย มันจะมีที่เก็บของครับ อ่ะ ดูให้ดูนะ อ่ะ อย่างโต๊ะที่ผมมาวางเนี้ย มันมีที่เก็บของ ผมเอาไว้แบบ ให้ลูกค้าหยิบของจากโต๊ะ นะ ก็จะมี เห็นไหม เป็น e storage อย่างเงี้ย ก็สามารถเอาของใส่เข้าไปได้ครับ อาจจะไม่เยอะมากมายเท่าไหร่ก็ ก็ได้ ก็ใส่ได้ครับ มาไหม ว่าไงอ่ะ อ๋อ โอ โอเคอ่ะ เดี๋ยวผม ผมกำลังถ่ายวล็อกสอนทุกคนแต่งบ้านอยู่นะ ได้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  เอาเลย เอาเลย อ่ะ <laughs> คุณแอนนาเขามาติดกล้องครับ เขาเป็นพนักงาน ซี ซี ที วี ออนไลน์ โอเค เขามาติดกล้องให้ ก็เนี้ยฮะ ก็จะ storage เนี่ย อ่ะ ผม อันนี้ผมวางไว้นานแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ storage ก็คือจะวางได้ จะ เอ้ย จะแบบวางปุ๊บจะเก็บของได้ เฟอร์นิเจอร์ไหนจะเก็บของได้ อ่ะ ต่อไป มาเมนูต่อไปครับ ไม่ไม่ใช่สิ มาสถานะต่อไป อีกสถานะหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นสถานะสีชมพู เดี๋ยวให้ดูครับ อ่ะ กดตู้เลยแล้วกัน ตู้ไหนวะ ตู้ไหนได้ ต้องตู้ในเบดรูมอ่ะ อ่ะ สีชมพู มันบอกอยู่แล้วฮะ มัน มันเป็นรูปภาพแบบรูปภาพเห็นอยู่แล้ว มันเป็นตู้เสื้อผ้า อ่ะ ก็เป็นเสื้อผ้า สามารถแบบวางเพื่อแบบว่า เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ อย่างที่ผมตอบบอกไปตอนต้นคลิปครับ ก็คือ ตู้เสื้อผ้าสามารถวางได้ที่เดียวใช่ไหม ในบ้าน สามารถวางได้แค่ที่เดียว เลือกที่วางเอาเองอะ ถ้าสมมติว่าเราวางไปแล้วปุ๊บ เราอยากได้แบบ ตู้เสื้อผ้าหลายตู้ แบบ คนสามารถเปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนได้หลายที่ในเวลาพร้อมกัน ไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนในที่เดียวกัน ก็คือทำได้ครับ อ่ะ อย่างบ้านผม ผมเซต ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าไว้ตรงนี้ อ่ะ ก็จะมี อ่ะ outfit option เนี่ย ก็วางไว้ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ ถ้าผมจะแบบเอาไปทำที่อื่นมั่ง เอาไปใส่ที่อื่นมั่งจะทำยังไง อ่ะ อย่าง หลังที่นอนผมเนี่ย จะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่เลยสี่ตู้ แล้วผมอยากเปลี่ยนตรงเสื้อผ้าตรงเนี้ย อยากให้มันมีตู้เสื้อผ้าตรงเนี้ยทำไง อ่ะ ของผมมีแล้ว อ่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหม ของผมจะมีตรงนี้ แต่มันอยู่แบบ มันเหมือนจะอยู่จมดิน ทำไงครับ ก็สามารถ ใช้ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ผมบอกไปที่มันเป็นสีชมพูเพื่อมาวางได้ครับ แล้วก็ สมมติว่า กลัวมันจะเกะกะเกินไปแบบว่าเรามีตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนี่ย เป็นตู้เสื้อผ้าที่มา มาจาก บ้านอะ มาจากบ้านเลยที่เขาแต่งมาให้เลย หรือว่าเป็น มาจากเอ็มโลเลยอ่ะ ก็มันจะ มันแบบ มันไม่มีอ่ะ ถ้าจะเอามาวางมันก็จะรกใช่ไหมล่ะ อ่ะ ทำไง ให้ เอาเฟอร์นิเจอร์ออกมาครับ เฟอร์นิเจอร์ตัวที่เป็นเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ มีสถานะสีชมพูนะ แล้วก็เอามาแบบ เอามาวางให้มันแบบแอบๆข้างในตัวนี้เลย ก็คือข้างในตู้เสื้อผ้าตัวเนี้ย มันจะมีตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่ง มัน มันอยู่ข้างใน อ่ะนะฮะ มันอยู่ข้างในเลย แล้วก็หาที่วางดีๆ อย่าให้มันโผล่ออกมานะครับ นี่ย้ำเลย เห็น เห็นตัวขาวๆตัวนี้ไหม ของผมมันโผล่ออกมา มันดูไม่สวยเห็นปะ เออ แต่ ไม่ ไม่รู้อ่ะ มันดูสวยไงก็ไม่รู้ว่ามัน มันแบบเหมือนเป็นที่ตกแต่งไปแล้วอะ แต่เห็นปะ มันลดออกมา เออ ที่ดีครับ อย่าให้มันลดออกมาครับ จัดให้ดีๆ แล้วก็เวลาจะเข้าไปเปลี่ยนก็เนี่ยฮะ ไปใกล้ๆมันเลย เห็นไหม อ่ะ ผมจะเปลี่ยนได้เลย เห็นปะ มันก็จะเป็น outfit option เหมือน ตู้เสื้อผ้าปกติเลย ข้างในก็แต่งได้แบบอาบน้ำเสร็จมาแต่งตรงเนี้ย เห็นปะ อ่ะ แต่ต้องแบบเล่นบทหยิบเสื้อผ้าเข้ามาอะไรเงี้ย อือฮึ และสำหรับแบบว่าบ้านไหนที่เขามีคนเยอะๆ บ้านไหนที่มีคนเยอะนะครับ ก็ ถ้าคุณอยากแต่งบ้านทำไงล่ะ คุณห้ามแบบห้ามทับ HouseMenu เพื่อมาแต่งเองนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าของแต่งก่อนหน้ามันจะหายไปหมดเลยนะ ถ้าแบบว่าคุณไม่ได้เจ้าของบ้าน คุณทับ warehouse เพื่อมา เอ้ยไม่ใช่เมนู HouseMenu เพื่อมาแต่งเลยเนี่ย ของคนก่อนหน้าที่เขาแต่งไปอ่ะ มันจะหาย แล้วทำไงทีเนี้ย ให้เราแบบว่าไปเล่นบทซื้อเฟอร์นิเจอร์มาก็ได้ครับ เราคุยกับเจ้าของบ้านอะไรเรียบร้อยก่อนว่าแบบเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงเดี๋ยวซื้อมาลงให้อย่างเงี้ย เออถ้าเขายินยอมก็โอเค คุณไปแบบเล่นบทซื้อเฟอร์นิเจอร์อาจจะไม่ได้เป็นโมเดลจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์จริงๆอ่ะแค่ซื้อ แค่แบบว่าเล่นบทมา ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาอย่างเงี้ย แล้วก็มาให้คนที่เป็นดูแลในเรื่องของการแต่งบ้าน ไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของบ้านครับในการแต่งได้ ลูกบ้านก็แต่งได้ครับ แต่ในการแต่งจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เขาถือถือสิทธิ์ในการแต่ง เพราะไม่งั้นถ้าคนอื่นมา HouseMenu แล้วมาแต่งอ่ะ คือมันจะหายครับ มันจะหายหมดเลยของแต่งก่อนหน้า ใครเป็นคนแต่ง คนอ่ะถ้าคุณจะซื้อบ้านแล้วอยู่ด้วยกันหลายๆคนอ่ะ คุณคุยกันเลยว่าใครจะเป็นคนแต่งบ้าน แล้วสมมติว่าเราซื้อเฟอร์เราไปเล่นบทซื้อเฟอร์นิเจอร์มา เราเอาแบบเล่นบทเอาเฟอร์นิเจอร์ไปให้คนนั้น ช่วยวางแบบว่า แบบเออ มาช่วยหน่อยอ่ะมาช่วยยกหน่อยมันหนักเอาไปวางตรงนั้นอ่ะ อ่ะแล้วก็ช่วยเล่นบทเอามาวางปุ๊บสมมติอ่ะอยากวางเตาตรงนี้ปุ๊บก็ เออเอามาวางตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็วางวางเรียบร้อยแล้วก็พอเล่นบทวางปุ๊บเล่นบทวางเสร็จปุ๊บไอคนที่มีหน้าที่แต่งอ่ะ คุณก็ต้อง HouseMenu เพื่อเอาเตามาวางตรงนี้ เข้าใจไหมเออ เพราะว่าการสิทธิ์การแต่งบ้านอ่ะ มีแค่คนเดียวครับ คนอื่นแต่งไม่ได้เนาะก็ประมาณนี้ครับ การแต่งบ้านอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการแต่งบ้านครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนใจในประเทศของเรา Roleplay Republic นะฮะ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดติดขัดขัดบกพร่องตรงไหนก็ ขออภัยมาที่นี่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับ